คุณผู้ชมคะ ปี 2568 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ปักธงยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษาใน 8 ยุทธศาสตร์ ทำดีทำได้ทำทันที สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต สร้างผู้เรียนให้มีสมรรถนะสูง จบและมีงานทำขับเคลื่อนการเรียนการสอนด้วยแนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี เราจะมาดูความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนของที่นี่กันค่ะ
ครับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีจัดการเรียนการสอนในระดับปวช ปวส และก็ปริญญาตรีเราจัดการเรียนการสอนโดยตั้งเป้าไว้ว่า 7 ปีจบป.ตรีที่บ้านเรา ซึ่งในการศึกษานั้น เราเน้นการมีงานทำมีรายได้ระหว่างเรียนทำงานเป็นคิดเป็นทำเป็น ซึ่ง ในการจัดการเรียนแบบนี้นะเราเน้นทวิภาคีเป็นสำคัญ ซึ่งจะต้องจัดการศึกษาร่วมกันกับสถานประกอบการ โดยให้เด็กมีงานทำนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนากำลังพลเพื่อตอบโจทย์ในการสร้างให้นักเรียนอาชีวะไปสร้างชาติ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการจัดการศึกษาโดยเน้นการฝึกปฏิบัติเป็นหลัก ซึ่งจะมีนักศึกษาปวส ที่เราร่วมกับประเทศจีนที่เป็นแบบทวิวุฒินะครับ ซึ่งในสาขานี้เนี่ยเราร่วมมือในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี พัฒนาทางด้านภาษา แน่นอนที่สุดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยประเทศชาติกำลังต้องการบุคลากรทางด้านอาชีวศึกษา เพราะฉะนั้นโจทย์ที่สถานประกอบการต้องการ เราต้องฝึกปฏิบัติให้เด็กได้มีอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองนะครับ
ที่หนูเลือกมาเรียนช่างไฟฟ้ากำลังเพราะว่าสนใจที่จะไปศึกษาต่อใน คณะวิศวกรรมศาสตร์เลยคิดว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับผู้หญิงที่สามารถเรียนได้แล้วส่วนตัวหนูเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบคำนวณด้วยค่ะ แล้วทำไมหนูถึงต้องเลือกมาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะคะ ต้องเริ่มก่อนว่าหนูอะค่ะเคยมีญาติที่จบไปจากช่างไฟฟ้ากำลังเหมือนกัน เขาก็ประสบความสำเร็จดี แล้วก็มีความรู้ที่แน่นหนาค่ะ หนูเลยเดินตามทางเขามา แล้วก็ปรึกษาจากหลายๆคนค่ะ พอได้เข้ามาเรียนแล้ว หนูก็ได้พบกับเพื่อน แล้วก็ได้พบกับอาจารย์ที่ให้ความรู้หนูมาเป็นอย่างดีทำให้หนูได้สร้างผลงานต่างๆ ให้กับวิทยาลัยค่ะ เช่นผลงานเครื่องแลกขวดอัจฉริยะค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรียนอยู่สาขาแมคคาทรอนิกส์หลักสูตรทวิวุฒิไทยจีนครับ ก็จะเรียนไทย 1 ปี จีน 1 ปี ได้วุฒิทั้งไทยทั้งจีนครับ ที่ผมมาเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าเป็นการชอบส่วนตัวครับ ชอบในการเขียนโค้ดเล่น robot แล้วก็จะมี เรื่องของวงจรไฟฟ้า เขียนแบบครับ ผมมั่นใจว่าผมจบจากที่นี่ผมต้องมีงานทำแน่นอนครับ
เทคนิคมีนนะคะ เห็นใครๆก็บอกว่าดีค่ะ ก็เลยสนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ ที่นี่อาจารย์สอนดีค่ะ หนูเรียนแผนกบัญชี อาจารย์สอนเก่ง สอนเข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็ ใจดีด้วยค่ะ เป็นกันเองกับเด็กมากค่ะ
ที่เลือกมาเรียนเทคนิคมินนะคะ ก็เพราะว่าได้รับการแนะนำจากรุ่นพี่ค่ะ แล้วก็พี่สาวก็เคยเรียนที่นี่เหมือนกันมีประสบการณ์การเรียนที่ดี ที่นี่ก็จะมีการให้ฝึกงานสถานที่จริงคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
จากแผนกวิชาช่างก่อสร้างนะคะค่ะเลือกเรียนสาขานี้นะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมี plan ว่าจะเรียนต่อในสาขา Interior Design นะคะค่ะแต่ว่าในตอนนี้เลือกเรียนสาขาช่างก่อสร้างเพราะว่าเลือกที่ว่าจะเอาพื้นฐานจากตรงนี้ค่ะไปต่อยอดในอนาคตนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในสถาบันนี้เป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าได้ยินจากพี่อะค่ะว่าสถาบันเนี่ยค่ะพี่ๆที่จบไปแล้วมีงานทำทุกคนแล้วก็อาจารย์นะคะดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีทำให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ครอบคลุมทุกด้านค่ะ
ที่ผมเลือกเรียนสาขาช่างก่อสร้างนะครับเพราะว่าจบไปอยากเป็นจปและก็อยากเป็นวิศวะครับเรียนที่นี่ก็จะมีทั้งปฏิบัติและก็ทฤษฎีเราจะเน้นไปทั้งสองทางเลยนะครับและมีรุ่นพี่บอกว่าจบจากที่นี่ไปและมีงานรองรับอยู่หลายที่อยู่นะครับ
ทำดีทำได้ทำทันที จับมือไว้แล้วไปด้วยกันที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ